สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ Good morning everyone พี่ยาย่าจากประเทศอังกฤษนะคะพี่ยาย่าทำระบบ ที เอส ดับเบิลยู นะคะเพื่อส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้คนเป็นระบบที่สามารถเข้าใช้ฟรี เก้า ระบบด้วยการสามารถที่จะสร้างรายได้โดยที่ไม่ลงทุนสักบาทถ้าลงทุนศูนย์บาทก็สามารถเข้าใช้ได้นะคะวันนี้พี่ยาย่ามาแบ่งปันเทคนิคดีๆให้กับทุกคนถ้าเรารู้เรื่องนี้เราจะเข้าใจชีวิตของเราเราจะรู้เทคนิคเราจะรู้วิธีว่าเฮ้ยทำอย่างไรเราถึงจะมีเงินแบบคนอื่นทำอย่างไรเราถึงจะประสบความสำเร็จเหมือนคนอื่นได้ถ้าเรารู้เรื่องนี้วันนี้พี่ยาย่าเอาเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันนะคะถ้าคิดว่าคลิปดีก็สามารถแชร์ให้พี่ยาย่าได้นะคะถ้าเรานะคะอยากประสบความสำเร็จเราต้องรู้เรื่องนี้ค่ะทุกคนค่ะนะเราต้องรู้เรื่องจิตใต้สำนึกเราต้องรู้เพราะเขาเป็นตัวที่บงการชีวิตของเราอยู่นะคะวันนี้พี่ยาย่าแบ่งปันสิ่งดีๆนะคะใครที่ไม่เข้าใจก็ไปอ่านหนังสือ The Secret หรือไปชมภาพยนตร์ The Secret ได้นะคะวันนี้พี่ยาย่านะคะมาแบ่งปันหรือไปอ่านหนังสือ เอ็น แอล พี ได้ถ้าใครที่ไม่เข้าใจในสิ่งที่พี่ยาย่าสอนแต่พี่ยาย่าจะเอามาแบ่งปันที่แบบเข้าใจง่ายๆนะคะ ให้เราเข้าใจนะคะว่าเราอยากประสบความสำเร็จไม่ว่าเราอยากมีเงินเยอะเราอยากดึงดูดคู่รักที่ดีเราอยากดึงดูดแฟนที่ดีเราอยากทำสิ่งดีๆในชีวิตของเรานะคะให้เรานะเข้าใจเรื่องนี้นะในตัวเรานะคะในตัวเรานะคะในตัวเรามีอยู่สองสิ่งที่เราต้องรู้นะคะคือจิตสำนึกนะคะในตัวเรามีจิตสำนึก ห้าเปอร์เซ็นต์ จิตสำนึก ห้าเปอร์เซ็นต์ จิตใต้สำนึก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จิตสำนึกเขาทำอะไรพี่ยาย่าจิตสำนึกนะคะจิตสำนึกจะเป็นส่วนที่ตัดสินใจ ส่วนที่เป็นเหตุเป็นผลส่วนที่เป็นเหตุผลส่วนตัดสินใจและก็เป็นตรรกะนะอยู่ในตัวเรามีสองสิ่งนี้นะแล้วก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือจิตใต้สำนึกของเราจิตใต้สำนึกจะทำงานแบบอัตโนมัติเลยค่ะทุกคนคะนะทำงานอัตโนมัติและ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เขาควบคุมตัวเราอยู่เขาควบคุมตัวเราอยู่สวัสดีจ้านะคะจิตใต้สำนึก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในร่างกายของเราเนี่ยเขาควบคุมเราอยู่ เขาจะทำงานโดยอัตโนมัติเอาพี่ยาย่ายกตัวอย่างอย่างเช่นเราขับรถกลับบ้านกับทุกคนคะเราขับรถกลับบ้านนะเราขับรถกลับบ้านเราจับพวงมาลัยเนี่ยนะเราก็คุยโทรศัพท์ไปด้วยอ้าวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายตรงไปแป๊บเดียวทุกคนรู้ไหมว่าเราถึงบ้านแล้วนั่นคือจิตใต้สำนึกควบคุมเราแล้วก็ทำงานโดยอัตโนมัติบางครั้งเราไม่รู้ตัวเผลอแป๊บเดียวถึงบ้านแล้วหรือเรากินข้าวเรากินข้าวเราตักข้าวเข้าปากแล้วก็เคี้ยวเราไม่ได้มาคิดว่าเฮ้ยฉันจะต้องตักข้าวมือซ้ายหรือมือขวาฉันจะต้องเคี้ยวแบบไหนเราไม่ได้คิดเลยเราตักข้าวเข้าปากแล้วก็เคี้ยวโดยอัตโนมัตินั่นคือจิตใต้สำนึกเขาทำงานอยู่เขาบงการของเราอยู่และนี่ก็เช่นกัน การที่เราทำอะไรล้มเหลวทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จ ทำอะไรก็ไม่ได้ดีสักทีหรือนะอกหักซ้ำแล้วซ้ำเล่าหรือนะคะมีแฟนไม่ดีนี่คือสิ่งที่เรานะคะสิ่งที่เราจะต้องแก้นะคะมันเกิดจากอะไรตัวไหนบงการอยู่ นั่นคือจิตใต้สำนึกของเราค่ะทุกคนจิตใต้สำนึกของเราบงการตัวเราอยู่เพราะฉะนั้นเราจะต้องแก้จิตใต้สำนึกของเรานะเราต้องโปรแกรมเขาใหม่เราก็ต้องสื่อสารกับเขาใหม่ให้เข้าใจให้เขานะไปในทางที่เราปรารถนาไปในทางที่ชีวิตของเราต้องการเราต้องสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของเราให้เข้าใจนะเราต้องแก้เขาเราจะแก้เขาได้ยังไงพี่ยาย่าเอานะคะถามมานะคะก็เราจะต้อง โปรแกรม เราจะต้องโปรแกรมจิตใต้สำนึกของเราใหม่ใส่คำพูดเข้าไปใหม่เราจะต้องใส่คำพูดเข้าไปใหม่สวัสดีจ้าคนสวยเราต้องใส่คำพูดของเราเข้าไปใหม่ในจิตใต้สำนึกของเรานะคะเราจะต้องโปรแกรมเขาใหม่สิ่งไหนที่เราปรารถนาสิ่งไหนที่เราต้องการชีวิตแบบไหนที่เราต้องการชีวิตดีๆนะคะมีแฟนดีๆอะไรที่เราต้องการบ้านสวยๆอะไรที่เราต้องการเราโปรแกรมนะคะโปรแกรมเขียนออกมาเราปรารถนาอย่างไรเขียนแบบมาเราเราต้องการชีวิตของเราแบบไหน เราสามารถที่จะควบคุมเขาได้นะจิตใต้สำนึกนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาควบคุมเราอยู่เราสามารถที่จะโปรแกรมเขาได้ตื่นเช้ามาเราสามารถ ที่จะโปรแกรมเขาให้เขาไปในทิศทางที่เราต้องการเราสามารถที่จะสื่อสารให้เขาเข้าใจได้นะคะจิตใต้สำนึกของเราฉลาดมากค่ะทุกคนคะ จิตใต้สำนึกของเราฉลาดมากนะคะอย่างเช่นเราโปรแกรมจิตเราโปรแกรมจิตของเรานะโปรแกรมจิตฉันมีเงินมากมายเหลือเฟืออ่ะฉันมี passive income หนึ่งล้านบาทต่อเดือนฉันได้รับแล้วเนี่ยเราโปรแกรมสมมติเราโปรแกรมแบบนี้นะคะถ้าจิตใต้สำนึกของของเรานี่เขาฉลาดมากทุกคนนะคะถ้าในตัวเรานะถ้าในตัวเรา มีทรัพยากรถ้าในตัวเรามีทรัพยากรอยู่ จิตใต้สำนึกของเราเขาจะดึงทรัพยากรดึงศักยภาพดึงพลังในตัวเราน่ะออกมาใช้ในการที่เราโปรแกรมจิตเขา นะคะแต่ถ้าในตัวเราไม่มีทรัพยากรที่จะทำให้เรานะคะมั่งคั่งหรือทำให้เรารวยได้ในสิ่งที่เราโปรแกรมไว้เขาจะไปหาจากข้างนอกจิตใต้สำนึกของเราเขาจะไปหาจากข้างนอกเขาจะไปค้นหาจากข้างนอกมาช่วยเรามาทำให้เรา ประสบความสำเร็จนั่นนี่คือจิตใต้สำนึกเขาฉลาดมากเพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องเข้าใจจุดนี้นะเราปรารถนาที่จะมีชีวิตดีอยากประสบความสำเร็จเราจะต้องเข้าใจในเรื่องจิตใต้สำนึกของเราเราต้องนำทางเขาสื่อสารเขาไปในทิศทางที่เราต้องการไปในทิศทางที่เราปรารถนาความลับนะคะทุกคนคะความลับคือ จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยเขาเหมือนกับเด็กห้าขวบเขาเหมือนกับเด็กห้าขวบ จิตใต้สำนึกนะไม่ต้องการอะไรที่มันยากๆเขาไม่ต้องการที่จะอ่านหนังสือที่มันยากๆเขาไม่ต้องการทำอะไรที่ยากๆเขาชอบอะไรที่ง่ายๆเหมือนเด็กห้าขวบค่ะทุกคนคะนะเหมือนเด็กห้าขวบจิตใต้สำนึกของเราชอบดูภาพ ชอบดูภาพ ชอบสัมผัส ชอบ action ชอบความรู้สึกดีๆ จิตใต้สำนึกของเรานะเราสามารถ ที่จะสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของเราด้วยความรู้สึกด้วยอารมณ์ความรู้สึกค่ะทุกคนคะนะจิตใต้สำนึกไม่ชอบอะไรยากๆชอบอะไรที่ง่ายๆชอบดูภาพ ชอบดูภาพเหมือนเด็กห้าขวบเห็นไหมเขาจะชอบนั่งดูภาพแล้วก็เขียนโน่นเขียนนี่วาดภาพจิตใต้สำนึกของเราก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจจุดนี้เราจะทำงานนะคะกับจิตใต้สำนึกของเราได้ง่ายขึ้นเราสามารถที่จะดึงเขาออกมาใช้เราสามารถที่จะนำทางเขาในไปในทิศทางที่เราปรารถนาทิศทางที่เราต้องการด้วยการสื่อสารกับเขาให้เข้าใจด้วยอารมณ์ความรู้สึกของเราใช้ภาพใช้เสียง จิตใต้สำนึกนะคะเราต้องใช้ภาพใช้เสียง action สัมผัสความรู้สึกนะคะกับเขาให้เข้าใจ เราสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เราอยากมีเงินเราอยากปรารถนาอะไรเราประสบความสำเร็จได้นะคะด้วยการที่เราตื่นเช้ามาเราต้องโปรแกรมจิตของเราในสิ่งที่เราต้องการนะถ้าเราต้องการสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของเราต้องใช้ความรู้สึก ความรู้สึกอารมณ์ความรู้สึกเหมือนเราได้รับแล้ว พี่ยาย่ายกตัวอย่างเช่นอย่างเช่นเราอยากมีเงินเราอยากได้เงินเยอะเราอยากประสบความสำเร็จในชีวิตเราสามารถที่จะโปรแกรมตัวเราให้เป็นสิ่งที่เราปรารถนาให้เป็นคนที่เราปรารถนาได้นะด้วยการโปรแกรมเขาอย่างเช่นสมมุตินะเราปรารถนาที่จะเป็นคนระดับโลกอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะ สามารถที่จะเขียนแล้วก็พูด ฉันคือคนระดับโลกฉันคือคนระดับโลกแล้ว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 ฉันคือซุปตาออนไลน์ฉันคือซุปตาออนไลน์ฉันคือซุปตาออนไลน์เอาเราอยากเป็นแม่ค้าขายดีฉันเป็นแม่ค้าขายดีเรียบร้อยแล้วเราก็โปรแกรมตัวเองหรือเราอยากดึงดูดเงินเราก็โปรแกรมสินะฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยมแล้วฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยมแล้วจิตใต้สำนึกเขาชอบอะไรแบบอารมณ์ความรู้สึกเขาชอบอะไรที่พูดซ้ำๆย้ำๆเขาชอบอะไรที่ง่ายๆนะเราพูดโปรแกรมจิตซ้ำๆย้ำๆซ้ำๆย้ำๆทุกวันทุกวันเชื่อไหมว่าชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปแค่เราทำติดต่อกันเกินเจ็ดวันเกินยี่สิบเอ็ดวันขึ้นไป ชีวิตเราจะเปลี่ยน เราจะสังเกตได้ว่าชีวิตเราจะเปลี่ยนไปเราจะเหมือนคนใหม่ขึ้น เพราะยิ่งถ้าเราโปรแกรมเราอาจจะมีแบบพูดกับตัวเองเหมือน self talk เสียงสูงตามแบบทำให้จิตใต้สำนึกนะเราจดจำเราพูดซ้ำๆย้ำๆย้ำๆเมื่อไหร่ที่ เราสิ่งที่เราพูดเข้าไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ คือจิตสำนึกนะคะจิตใต้สำนึก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จิตสำนึกมี ห้าเปอร์เซ็นต์ ในตัวเรามีสองส่วนนะนะ พอเข้าไปถึงจุดนั้นเมื่อไหร่โอ้โหชีวิตคุณจะเปลี่ยนสังเกตไหมคนที่เขาโปรแกรมจิตของเขานะได้ได้ดีมากเลยแล้วก็สำเร็จเขาจะประสบความสำเร็จไวบางคนก็ปีเดียวบางคนก็หกเดือนเอามีเงินร้อยล้านแล้วบางคนนะคะ บางคนโปรแกรมมานานแต่ว่ายังสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของของเราไม่เข้าใจเขาเหมือนเด็กห้าขวบเราอย่าใส่คำศัพท์อะไรที่มันยากๆเข้าใจยาก นะเราต้องใส่คำศัพท์คำพูดอะไรที่มันฟังแล้วเด็กห้าขวบเข้าใจได้นะเราต้องใส่โปรแกรมเราแบบนั้นตื่นเช้ามาเนี่ยเราต้องสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของเรานะเราอาจจะนั่งสมาธิสักห้านาทีนั่งสมาธิก่อนเพื่อเรียกการที่เราจะโฟกัสเพื่อให้เราแบบมีสติมีความสุขขึ้นนะเมื่อไหร่ที่เรามีความสุขขึ้นจิตใต้สำนึกเขารับรู้เขารับรู้เราสามารถสื่อสารเขาผ่านความรู้สึกเท่านั้นนะคะผ่านความรู้สึกนะคะแล้วเราก็ นั่งสมาธิ ขอบคุณตัวเองเออขอบคุณอะไรที่ในบ้านของเราทำให้เรามีความสุขขึ้นพอเราเริ่มมีความสุขขึ้นเราก็ใส่เลยเราก็ใส่คำพูดที่เราปรารถนาเลยนะฉันได้รับเงินสิบล้านบาทเรียบร้อยแล้วเราแล้วแต่เราอะว่าเราปรารถนาชีวิตแบบไหนคนเราปรารถนาไม่เหมือนกันค่ะคนเราปรารถนาไม่เหมือนกันเราจะก๊อปปี้ความฝันของเราไม่ได้กับทุกคนเราต้องเขียนออกมานะคะแล้วก็โปรแกรมตอนเช้าโปรแกรมได้ในวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถโปรแกรมได้มากกว่าหนึ่งคำพูดนะเป็นการ self-talk ผ่านความรู้สึกเข้าไปถึงจิตใต้สำนึกของเราถ้าเราทำแบบนี้บ่อยๆบ่อยๆรับรองว่าเราประสบความสำเร็จแน่เพราะสิ่งที่เราทำมาไอ้ทำไมมันล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าอกหักแฟนทิ้งซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จซ้ำแล้วซ้ำเล่าลดน้ำหนักก็ลดไม่ได้สักทีอ้วนแล้วอ้วนอีก มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดจากจิตใต้สำนึกของเราเขานะคะเขาควบคุมเราอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเราต้องควบคุมเขาเราต้องนำทางเขาตื่นเช้ามาต้องนำทางจิตใต้สำนึกรู้สึกดีขอบคุณเสร็จแล้วก็สั่งจิตใต้สำนึกของเราวันนี้ฉันปรารถนาที่จะมีความสุขชีวิตดีคือเราต้องการอะไรให้เราใส่เข้าไปคำพูดลบๆปกติเราก็รู้สึกลบรู้สึกลบๆไวมากอยู่แล้วบางคนตื่นเช้ามาใส่คำพูดไม่ดีเลยโหวันนี้ซวยแน่เลยว่ะลืมทำการบ้านหรือบางคนวันนี้ซวยแน่เลยทำงานยังไม่เสร็จเลยเจ้านายต้องการเห็นไหมเราจะใส่คำพูดแบบนี้หรือบางคนตื่นเช้ามาหืมขายไม่ดีแน่เลยวันนี้รู้สึกขายไม่ดีรู้สึกปวดหัวหรือบางคนใส่คำพูดไม่ดีตื่นเช้ามาโอ้ยคันเนื้อคันตัวรู้สึกว่าสิเป็นไข้อ้าวเห็นไหมเราโปรแกรมจิตตัวเองในด้านไม่ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแค่เราสื่อสารใหม่เริ่มใหม่ค่ะเราสามารถที่จะเริ่มใหม่สื่อสารกับจิตใต้สำนึกของเราให้เข้าใจ คุยกับตัวเราให้เข้าใจด้วยความรู้สึกตื่นเช้ามารู้สึกดีเลยนะไม่ว่าเราจะรู้สึกไม่ว่าเราจะปวดหัวหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็โอ้ยสดชื่นจังเลยวันนี้รู้เลยว่าชีวิตฉันจะดีรู้เลยว่าฉันจะประสบความสำเร็จในวันนี้รู้เลยว่าฉันออกไปทำงานเนี่ยจะมีแต่คนสนับสนุนฉันรู้เลยว่ามื้อนี้อ่ะฉันจะมีแต่คนรักนะคนเลี้ยงอู้สนับสนุนฉันทุกคนอ้าวรู้เลยว่าวันนี้ขายของหมดขายเกลี้ยงจนได้คว่ำถ้วยคว่ำหม้อเออคว่ำไหพูดไปในสิ่งที่ต้องการในสิ่งที่ปรารถนารู้เลยว่าวันนี้ขายได้แน่เลยหืมหลักหกหลักแสนอืมหลักแสนหลักล้านแน่เลย ยอดเข้าเป้าแตกเราก็พูดไปในสิ่งที่เราต้องการเราอย่าโปรแกรมจิตของเราในด้านลบเราเปลี่ยนใหม่สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า เรากมลพัฒน์สวัสดีจ้าเราต้องเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเรานะเปลี่ยนด้วยการนะควบคุมจิตใต้สำนึกของเรานะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เขาควบคุมเราอยู่พี่ยายายกตัวอย่างก็ได้จิตใต้สำนึกเราเขาควบคุมเราอย่างยกตัวอย่างเวลาที่เราขับรถน่ะเห็นไหมขับรถกลับบ้านเราคุยกับเพื่อนคุยกับแฟนอยู่นะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอ้าวตรงไปอ้าวเลี้ยวตรงนี้ตรงนั้นนะคุยไปแป๊บเดียวเผลอแป๊บเดียวไปถึงบ้านแล้วเห็นไหมนี่คือจิตใต้สำนึกเขาทำงานเขาทำงานอยู่เห็นไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะต้องควบคุมเขานำทางเขาไปในทิศทางที่เราต้องการต้องสื่อสารกับเขาสิ่งที่เราจะสื่อสารกับจิตใต้สำนึกได้ก็คือใช้ความรู้สึกใช้อารมณ์ความรู้สึกของเราสื่อสารกับเขาพูดกับเขาจดออกมาเลยเราต้องการที่จะโปรแกรมจิตของเราอะแบบไหนให้ชีวิตเราเป็นไปแบบไหนให้เราพูดคำนั้นประโยคนั้นซ้ำๆย้ำๆซ้ำๆย้ำๆนะคะจิตใต้สำนึกเขาจะจดจำพอเขาจดจำมันผ่านเข้าไปถึงจิตสำนึกอ่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เรามีอยู่ชีวิตของเราจะพุ่งทะยานฟ้าเลยสังเกตถ้าคนที่เขาเขาแบบ เก็ตเขาเข้าใจเขาสามารถที่จะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นนะความรวยของแต่ละคนไม่เหมือนกันเราไม่สามารถก๊อปปี้กันได้บางคนมีเงินหมื่นก็รวยแล้วบางคนมีเงินแสนก็รวยแล้วบางคนมีเงินล้านก็รวยแล้วบางคนสิบล้านก็รวยแล้วบางคนร้อยล้านก็รวยแล้วบางคนพันล้านก็รวยแล้วแต่ละคนไม่เหมือนกันนะขึ้นอยู่กับว่าชีวิตของแต่ละคนที่อยู่ในชุมชนนั้นหรือครอบครัวนั้นจะปลูกฝังกันมาแบบไหนแต่ถ้าเราสามารถที่จะแก้จิตใต้สำนึกของเรานำทางเขาไปในทิศทางที่เราปรารถนาด้วยการโปรแกรมจิตเขาใหม่ตอนเช้าก่อนนอนหรือตอนที่เรานั้นนึกได้โปรแกรมคำนี้เลย นึกได้โปรแกรมเลยฉันสวยและรวยมากอ้าวโปรแกรมเราอยากได้คำไหนเราเขียนเอานะอันนี้พี่ยายายกตัวอย่างให้เฉยๆสิ่งที่เราปรารถนาสิ่งที่เราต้องการน่ะเขียนเอาแล้วก็พูดบ่อยๆซ้ำๆย้ำๆเป็นการ self talk self talk ให้มันทะลุทะลวงถึงจิตใต้สำนึกถึงจิตสำนึกของเรานะคะเราต้องพูดออกมาด้วยอารมณ์ความรู้สึกหลับตาแล้วก็นึกถึง อย่างเราบอกว่าเรา มีแฟนที่สวยหล่อรวยหรือเราปรารถนาแบบไหนเราก็นึกไปหรือเราต้องการที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นนึกไปเลยว่าเรามีเงินเท่านี้เอาเงินเรามีเงินสามสิบล้านเอาเราเงินนี้ไปซื้อบ้านให้ลูกคนนี้ซื้อบ้านลูกคนนั้นเราเงินซื้อบ้านให้เราเก็บเงินไว้ในธนาคารเท่าไหร่นะคะชีวิตเราเป็นแบบไหนเราไปกินข้าวนอกบ้านกับครอบครัวยังไงเราเนี่ยมันต้องมันต้องนึกแล้วก็มีความสุขใส่อารมณ์เข้าไปนะนึกแล้วก็ความรู้สึกเพราะว่าจิตใต้สำนึกของเราเขารับรู้ผ่านความรู้สึกอันไหนที่เราโปรแกรมไม่มีความรู้สึกเขาจะไม่รับเพราะฉะนั้นเขาจะรับเฉพาะสิ่งที่เราโปรแกรมผ่านความรู้สึก emotion ของเราลงไปเท่านั้นเพราะฉะนั้นลองเอาเคล็ดลับนี้ไปทำดูค่ะทุกคนค่ะนะคะพี่ยายาเชื่อว่าเราจะประสบความสำเร็จได้ในชีวิตที่เราปรารถนาทุกคนนะคะคนอื่นทำได้เราก็ทำได้ เราไม่ต้องทำงานเหนื่อยๆเราไม่ต้องลงแรงเหนื่อยๆเราใช้พลังพระเจ้าในตัวเราด้วยการนำทางจิตใต้สำนึกของเราไปในทิศทางที่เราปรารถนาเอาเขามาใช้ร่วมกับการทำงานของเรารับรองว่าเราจะประสบความสำเร็จร่ำรวยเราจะประสบความสำเร็จมีแฟนดีมีชีวิตที่ดีขึ้นมีการงานที่ดีขึ้นนะมีความสุขในชีวิตครอบครัวนะชีวิตของเราสั้นลองทำดูค่ะทุกคนค่ะเชื่อง่ายไม่ได้แปลว่าเรา โง่เชื่อยากก็ไม่ได้แปลว่าเราฉลาดนะคะลองเอาไปทำดูค่ะความเชื่อของเราถ้าเราเชื่อในด้านดีเราก็จะนำพาชีวิตของเราไปในทางที่ดีค่ะสำหรับวันนี้เอื่อยลาไปก่อน